สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่วัดหนังนะทุกคนนะครับ ก็มาเช่าบูชานะครับปีห้าสี่รับเสด็จนะให้ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ นี่แล้วก็บรรยากาศวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบ ก็มีประชาชนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เปิด จองเนื้อนาคกับเนื้อทองคำนะเป็นวันแรกนะครับทุกคนนะ สำหรับรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยปียันสี่นะครับของวัดหนังนะงานวัดสร้างนะครับ นี่นะครับนี่ผมก็ได้ จองมาเนื้อทองแดงตอนนี้วัดไม่จำหน่ายแล้วนะครับทุกคน นะครับเพราะว่า มีคนออกไปเยอะเลยนะครับ นะวัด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 จะหมดแล้วนะครับกล่องไม่มีนะครับกล่องไม่มีนะนะครับ ผมก็ได้มาแค่ สามองค์ด้วยกันนะครับนี่ นะครับ นี่ปีห้าสี่นะครับเนื้อทองแดงนี่นะครับก็มีเนื้อเงินด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับเนื้อเงินเงินนะครับเนื้อเงินนี่ ใสๆเลยเนี่ยนี่ เนื้อเงินนะครับนี่สวยๆเลยนะครับทุกคนนี่ ก็ราคาวัดก็พันสองนะครับสำหรับเนื้อเงินเนื้อทองแดงก็ สองร้อยสำหรับเนื้อสำริดเนี่ยก็ เจ็ดร้อยนะครับนะ ก็พอได้มีให้ เอฟ ซี ได้บูชากันนะครับ สำหรับรุ่นปีห้าสี่นะครับ ก็ที่วัดตอนนี้ก็ยังมีเนื้อเงินกับเนื้อ สำริดอยู่นะนะครับนี่ เนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดเนี่ยจะตอกโค้ดอยู่ ด้านมุมนี้นะครับนี่มุมตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เนื้อสำริดนะครับ สวยๆ นะครับก็ได้มาทั้ง สามเนื้อเลยนะครับก็เป็นเนื้อทองแดงเนื้อสำริดนี่เนื้อทองแดงเนี่ยจะกล่องสีเหลืองนะครับ เนื้อสำริดเนี่ยจะกล่องสีฟ้านะครับส่วนเนื้อเงินเนี่ยจะกล่องสีน้ำเงินนะครับนี่ ก็ได้มานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเนื้อทองแดงกล่องวัดหมดนะครับทุกคนนะ นะครับกล่องวัดหมดตอนนี้ทางวัดหยุดจำหน่ายนะครับ นะครับ นี่เลยสองร้อยนะครับทองแดงสองร้อยสำริดเจ็ดร้อยเนื้อเงินพันสองนะครับราคาวัด นะใครที่มีโอกาสได้มาวัดหนังก็สามารถมาชุบบูชากันได้นะครับ นะครับ
ก็จริงๆทองคำก็ต้องขึ้นอยู่แล้วครับเพราะราคาสูงแต่ผมว่ามีแค่สี่เนื้อนิยม เนื้อทองแดงกลายเป็นว่าสวยไปเลย
อืม อืมงั้นเราจองอย่างละหนึ่งดีกว่าเนาะ ถ้าราคาขึ้นนี่อันไหน
ทองคำก็ต้องขึ้นสูงอยู่แล้ว มองว่ายังไงพระออกปุ๊บเนี่ยราคาบวก หนึ่งหมื่นเนี่ยมีแน่ผมว่านะ เดานะ ตอบไม่ได้
มีคนข้างบ้านชื่อเขาไม่อยากได้แต่ว่าเราอยากได้วานเขาช่วยจองให้
อืม
เราให้เงินเขาอาจจะเขาใช้ชื่อเขาจองก็ได้ครับ ใช้โทรศัพท์เขาจอง มันไม่มีเทปมาแปะหรอกการสะดุดการ
ทองค
โอ้ยแล้วจานยังไม่มีใครทำเลยเลย
การที่เราจะถ่ายรูป
ใช่ใช่
อันนี้คือทำลงยา
ำมีทุกเนื้อเลยครับพี่ใช่ครับ ทองคำด้านบนนี้อันนี้เนื้อนาคอันนี้
หน้าก็ลงยา
ใช่ครับแล้วก็อันนี้อันนี้เงินอันนี้ทองแดง
ถ่ายได้เลยเลย
ก็เป็นบรรยากาศนะจองเนื้อทองคำนะทุกคนเนี่ย